มีวิธีหนึ่งในการจะทำให้เงินเหรียญดำๆให้สะอาด โดยวิธีธรรมชาติ ให้วางไว้บนดินทรายแล้วก็เอาส้นน่องหมุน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  เห็นไหมข้างบนขาวเลยเฮ้ยขาวจริงด้วยเห็นไหม
ที่ทำให้เงินสลึงที่ดำๆเหรียญใหม่อยู่แต่ว่าดำเนี่ยให้สะอาด ก็คือเอาวางแยกออกมาวาง ไว้ที่ดินทราย แล้วก็เหยียบหมุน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  หมุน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 อุ้ย ก็ขาวขึ้นอยู่นะเอามาที่ใหม่ หมุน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  เกลี้ยงขึ้นอุ้ยสะอาดขึ้นจริงด้วยแล้วก็แถวนี้จะเป็นดำๆนะเพราะว่ามันขัดเหรียญเงินทำให้เหรียญสะอาดแล้วก็ย้ายที่ หมุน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  อืมสะอาดขึ้นอยู่นะว้าว ไม่เอี่ยมเลยเพื่อนๆก็ไปทำได้นะคะวิธีธรรมชาติ เนี่ยสะอาดเกลี้ยงเหลี่ยมมองๆเลย วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการทำความสะอาดเหรียญเราไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะคะมีเหรียญเยอะแยะมากเลยเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญบาท เอาใส่โถไว้วันดีคืนดีเปิดมาเจอมันดำนะคะดูซิถ้าเป็นคนอื่นทำเอาแช่อะไรมันกัดเยอะแล้วใส่ซันไลท์ใส่ผงซักฟอกใส่บิ๊กซอนอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันออก อันนี้เพิ่งขัดมานะคะเอาแยกก่อนอันนี้พวกนี้จะดำๆเนี่ยอันนี้อันนี้ขัดไปเมื่อกี้อันนี้ยังไม่ขัดนะคะจะมีวิธีธรรมชาติให้ดูเราเอาที่ไอ้ที่สกปรกเยอะๆมีสนิมด้วยเนี่ยนี่นี่นี่จะเอานี่มาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ เอามาวางไว้บนดินทรายเมื่อคืนฝนตกหนักมากดินทรายเราจะมีหาหาที่แข็งๆไม่ เอาตรงนี้ก็ได้เป็นวิธีทางธรรมชาติวางไว้ตรง ดินแล้วก็เอาส้นน่องเรานี่แหละหมุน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 ไปกี่ครั้งกี่รอบก็ได้แล้วแต่ความพอใจของเราจนส้นน่องเราจมลงไปข้างล่างแล้วเอาหมุนนานๆอยากให้มันออก ว้าวมันดูนี่ไม่อยากเชื่อเลยใช่ไหมนี่ข้างบนข้างบนจะเริ่มออกแล้วนะ อืมเอาอีกข้างเอาอีกด้านด้านบนจะออกมากกว่าด้านล่างนะด้านบนที่เราหมุนๆอ่ะ เราอาจจะมีเคล็ดลับเอาดินใส่ข้างบนอย่างนี้นะแล้วก็เอาส้นน่องเราใส่นะคะ หมุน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  มันจมลงไปข้างล่างนะเพราะว่ามันฝนตกใส่ดิน หมุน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  อุ้ยจมลงไปเยอะมากเลยไหนไหนไหนมาดูเอาเอาเงินหายเงินหาย อุ้ยมันก็ออก ออกอยู่นะเราต้องหมุนไปเรื่อยๆเพราะว่ามันสกปรกมานานเดี๋ยวเอาตรงตรงตำแหน่งนี้เอาอีกหน่อย ดินก็จมจมจมไปข้างล่าง เนี่ย ว้าวใหม่ ใหม่เอี่ยมเลยเพื่อนๆก็เอาไปทำได้นะคะเนี่ย ได้เรียนใหม่เลยตรงนี้ตำแหน่งนี้ก็เน้นๆอีกสักหน่อย ว้าวใหม่เอี่ยมเลยเอาอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ดินจะแข็งๆมันจะขัดง่ายกว่าดินที่มันเละๆนะคะว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยดูสิเพื่อนๆดูสิใหม่เหมือนออกจากธนาคารเลยนี่ ระยิบระยับ อันไหนเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำล้างให้สะอาด อันไหนที่เราต้องการขัดให้มันสะอาดแล้วก็เอามาขัดใหม่ก็ได้เอาใส่ตรงดินที่มันไม่เละนะมันจะได้ออกง่ายๆขัดออกง่ายกว่ากันหมุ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 นว้าวใหม่เอี่ยมว้าวว้ายอันนี้อัศจรรย์เกลี้ยง สะอาดมากเลยแต่อันนี้ออกยากเลยเอาใส่ตรงดินแข็งๆ หมุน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  หมุนให้มันตรงนะไม่ให้ให้เหรียญกิ้งออกนะบางอันเหรียญกิ้งออกนะว้าวสวยใหม่มากเลยอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่ง อ่าวิธีธรรมชาติอะไรดีดีเคยทำแต่เด็กๆเคยเคยทำนะแต่ว่าโตขึ้นไม่ค่อยได้ทำแต่แช่น้ำยาน้ำยาเป็ดน้ำยาอะไรอืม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 ดีจังดีจัง อีกอีกอีก อีกอีกอีกโอ้ ว้าวใหม่เอี่ยมเลยเอาไปซื้อเขาบอกว่าให้เอาไปซื้อสินค้าที่โลตัสเขารับซื้อนะเขาไม่รับแลกนะคะเคยไปถามเขาแล้ว ว่าจะไปแลกทีไรก็ลืมทุกทีว้าวอัศจรรย์อัศจรรย์ใจจริงๆ มันเยอะเหรียญเราก็เรียงไว้ที่พื้นเลยแล้วก็หมุนหมุนหมุนเลย ดีกว่าเอาทิ้งนะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์เอาไปทำบุญทำทานก็ได้นะถ้าไม่อยากไม่ไปแลกที่ธนาคารแล้วก็หมุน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 ไปเลยหมุนไปเลยเพราะว่ามันจะออกของมันเอง เหรียญใหม่ๆทั้งนั้นนะดำได้ยังไง ไม่อยากจะเชื่ออยู่นี่เก็บไว้นานๆพอไปส่องดูในกระปุกออมสิน ดำปิ๊ดปีเลย เนี่ยเกลี้ยงออกตั้งเยอะตั้งแยะโอ้ยเป็นวิธีธรรมชาติ ส่วนน่องเราก็มีประโยชน์นะ พอดี พอดีพอดีถนัดซ้ายนะคะก็เลยต้องเอาเท้าซ้าย แล้วมีเหรียญสิงคโปร์ด้วยนี่เห็นไหมมีเหรียญของสิงคโปร์เงินสิงคโปร์ด้วย อ่าไม่อยากเชื่อเลย มันหมุนออกจริงๆด้วยได้ยินแต่คนพูดกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเอาบางทีมีสูตรเคล็ดลับเอาใบมะขามมาขัดเอามาวางบนเงินเนี่ยพอดีหาใบมะขามไม่ไม่มี เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวขัดให้มันขาวให้หมดทุกเหรียญเลยก็ไปพลิกพลิกกลับด้านด้านล่างจะไม่ออกนะจะออกแต่ด้านบนนะ ด้านบนที่เราขัดขัดขัดอย่างเงี้ยอืมเพิ่งรู้นะเนี่ยเคล็ดลับนะเนี่ยเคล็ดลับจริงๆนะเนี่ยโอ้โหมีแต่คลิปที่บอกว่าแช่บิ๊กซอน้ำยาล้างถ้วยล้างจานล้างห้องน้ำเนี่ยมันกัดมันทำลายเหรียญไหมถ้าวิธีอย่างเงี้ยมันไม่กัดออกนะมันจะขัดออกแต่สีดำๆออกนะ เป็นวิธีทางเลือกทางธรรมชาติที่ดีที่สุดไม่ทำลายเหรียญเราจะได้เก็บเหรียญไว้นานๆถ้าใครจะเก็บไว้ต่อ เก็บไว้ทำบุญทำทานอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอ้โหขาวตัวเลย ขาวตัวเลยอันไหนเหรียญในดำๆเราก็เอาส้นน่องเรามาหมุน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 ก็ยัง ขาวตัวเลย เหมือนได้เหรียญใหม่เลย เหรียญสีทอง ทองแดงกับทองเหลืองอ่ะ หมุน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 เอวด้วยออกกำลังกายเอวด้วยหมุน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 เห็นไหมไปออกกำลังกายด้วยนะหมุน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  ได้ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเด้อมาดูมาดูมาดูเหรียญนี้ อันนี้ยังข้างบนอันนี้ที่อยู่ด้านบนนะเอาด้านล่างลง เอาด้านล่างขึ้นเอาด้านล่างขึ้น ว้าวด้านล่างมันดำนะข้างบนนี่ขาวจั๊วเลย เนี่ยโอ้โหมีตั้งเยอะตั้งแยะ กลับด้านกลับด้าน อืม ข้างบนใหม่เอี่ยมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีก เรียงเรียงไว้แล้วเราก็เอาดินโผสักนิดหนึ่ง เพื่อจะได้เอาส้นน่อง ให้ดินขัดออก อย่างนี้นะคะ เนี่ย วางไว้ข้างบน แล้วก็เอาส้นน่องเรามาขัดออก ล้างล้างมือก่อน ทีนี้ก็มาขัดเอาส้นน่องเน็กลงเลยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆออกกำลังกายไปในตัวคือผลงานของเหรียญนะคะก็ออกอยู่ระดับหนึ่งถ้าจะให้ออกจริงๆเราก็เอาไป หมุนที่ดินเหมือนวิธีที่พาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้มาล้างน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าอากาศร้อนแดดร้อนสู้แดดไม่ไหวมันอยู่กลางแดด ดินตรงนั้นน่ะมันฝนตกเมื่อคืน นี่จากดำๆนี่เกลี้ยงขึ้นใหม่เอี่ยมเลยเพื่อนๆสามารถทำได้นะคะอย่าทิ้งเสียดายมีตั้งเยอะตั้งแยะที่จริงมีเยอะกว่านี้นะ อันนี้เอามาครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงเนี่ย